ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ
สุขภาพผมเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำคัญยังไงไม่ใช่ว่าผมเราเนี่ยจะแห้งกรอบแต่ผมเราอาจจะหงอกเกิน
ก่อนวัย
ก่อนวัย
อ๋อจริง
เออ
ดีมากข่าวเนี้ย
จริงหงอกก่อนเนาะ
คนมาตั้งแต่3 ปีที่แล้ว
ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้ก่อนวัยที่บอกคืออะไร
ไอ้ก่อนวัยคือวัยไหนอะเออแล้วไอ้วัยที่ว่าคือวัย
ฮะ เออ ยังไงอะ
ก่อนอายุ
ไหน
30 แสดงว่าคนอายุ
อ๋อ
30 เนี่ยผมหงอกเป็นเรื่องปกติ
อ้าวไม่เป็นไร
อย่าไปตกใจ
ตายแล้ว
ก่อนอายุ
เออ
โล่ง
30 เนี่ยเป็นเรื่องผิดปกตินะคะเพราะว่าคุณหมอถนอมกิจเพราะสุนทรแพทย์ผ่าตัดผิวหนังเลเซอร์โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทบอกเลยบอกว่าผมหงอกก่อนวัยเกิดจากหลายสาเหตุอย่างเช่นเราเป็นโรคอะไรโรคกลุ่มฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
โรคเบาหวานคือมันไปรบกวนระบบการสร้างกลุ่มโรคเลือดแล้วก็เลี้ยงทำให้เลือดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงรากผมไม่ดี
อ๋อ
คนที่มีโรคระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องทำให้
เออ
ค่ะ
เส้นผมมันเสื่อมสภาพเร็ว
เออ
คนที่เครียดนะคะคนที่สูบบุหรี่กินเหล้าอันนี้ก็เป็นสาเหตุยอดฮิตเพราะว่าการสูบบุหรี่ทำให้ผมหงอกเร็ว4 เท่า
ว้าย
การกินเหล้าจัดทำให้ภาวะดูดซึมสารอาหารที่ไปเลี้ยงเส้นผมลดลงเรื่องของยาคุมกำเนิดก็สำคัญนะคะเพราะว่ามันส่งผลในเรื่องของการผลิตฮอร์โมน
อ๋อ
มันก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยคือหงอกก่อนวัยได้
ค่ะ
และที่สำคัญถ้ามีผมหงอกก่อนอายุ 30 ปีเนี่ยคุณหมอบอกว่าแนะให้ไปตรวจร่างกายเพื่อวิเคราะห์ว่าเป็นโรคที่บอกมาข้างต้นหรือเปล่าเพราะว่าโรคเหล่านั้นส่งผลให้หงอกก่อนวัยกว่าปกติด้วยสาเหตุแต่ละคนที่มีผมหงอกช้าหรือเร็วมันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ด้วยนะคะส่วนความเชื่อที่ว่าถ้าเราถอนผมหงอก
อ่า เออแล้วไงเป็นไง
นี่แหละนี่แหละ
หนึ่งเส้นเพิ่ม10เส้นอะไรเงี้ยเออ
ขึ้น
มาไปกระตุ้นเหรอมันอย่างงู้นอย่างนี้
เออเออเออกระจาย
ค่ะ
คุณหมอบอกไม่จริงไม่กระจายไม่เกี่ยวกัน
ไหม รอรอ
อ๋อไม่เกี่ยว
เลย
พี่คะ
นะ
ฮะ
และไอ้ตรงนี้ของน้องที่มันมาอยู่กระจุกเดียวนี่มันยังไงเนาะ
เพราะ มีคำตอบ
โอ้โหมีคำตอบด้วย
เหรอ
เพราะผมหงอกที่เพิ่มขึ้นนั้นมันเป็นไปตามกาลเวลา
อ๋อมัน
ก้าวแล้ว
สภาพของเราเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมลงนะคะแล้วก็เม็ดสีมันจะน้อยลงมันจะร่วงมากขึ้นตั้งแต่อายุ
งอกเอง ค่ะ
30 ปีและจะเสื่อมลง
อ๋อ
ทุกๆ 10% ทุกๆ 10 ปีนะ
อ๋อ
ส่วนสีผมหงอกที่เห็นเป็นสีเทาและสีขาวเนี่ยมันไม่ได้มีสภาพที่แตกต่างกันคุณหมอบอกแต่สีที่ต่างกันเป็นเพราะมุมหักเหของแสง
ค่ะ
หมูหักเห
ที่ตกกระทบเม็ดสีของผม
ไม่แต่เวลาเพื่อนฉันดูนะไม่ว่าจะมุมไหนมันก็เห็นสีขาวหมดเลย
เห็นสิเออ จนไม่แน่ใจ เฮ้ยหักเงาหรือเปล่าแสงอะดึงออกมาสิแล้วมาวางกระดาษดำใช่
ชัดเลย
ไม่ใช่เขาหมายถึงสีขาวกับสีเทาเนี่ยที่
ชัด
อ๋อ
เราเห็นบางคนผมหงอกเป็นสีเทาบางคนผมหงอกเป็นสีขาว
สีขาว
มันมุมหักเหของแสงที่ไปตกกระทบแม่สีไม่ใช่สีดำกับสีขาว
อ๋อ
แหมพวกนี้คนละเรื่องกัน
เอาใหม่เอาใหม่พี่แล้วเขาบอกคนผมเส้นใหญ่อ่ะผมเส้นใหญ่ผมดำอะไรอย่างเงี้ยจะหงอกเร็วกว่าปกตินี่จริงไหม
นะ ค่ะ คุณหมอไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นแต่คุณหมอบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีวิธีการรักษาทางการแพทย์ใดๆคือถ้าเราผมหงอกแล้วเราจะไปหาหมอเพื่อที่จะบอกหมอว่าเราผมหงอกก่อนวัยหมอช่วยรักษาได้ไหมคุณหมอบอกยังแต่ว่าการย้อมผมในวงการแพทย์เนี่ยคือในการย้อมผมยังทำได้อยู่และในวงการแพทย์กำลังวิจัยไม่แน่นะก่อนเราจะตายเนี่ย
เอาเหรอ อ๋อ เป็นปัญหาค่ะ อ่า อ่า เออก่อนตายเลยเหรอ
อาจ จะได้นิดนึงนะคุณหมอคะคุณหมอมีเสียงไหมคะ
เออ
มีไหมคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
คุณหมอมีเสียงฮัลโหลคุณหมอ
เออเออ
มีเสียงไหมคะ
ตอบหน่อยค่ะหมอคะอยากรู้
คุณหมอไม่มีเสียง
หมอไม่ตอบแล้วค่ะ
คุณหมอไม่มีเสียงไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าเนี่ยจะไปดูซิว่าคุณหมอวิจัยไปถึงไหนแล้วแล้วจะกลับมาบอกคุณผู้ชมนะคะ
ดีค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ